สวัสดีครับมือนียูร้านพี่น้องเขาร้านนิดนึงเพราะลูกค้าบางๆแล้วก็เลยแอบมานั่งกินนะครับพี่น้องถ้าลูกค้าร้ายแล้วว่ากาเขาไปญาติออเดอร์ลูกค้าวันนี้นะครับผมทานบานอฟฟี่ยามบ่ายๆนะครับบานอฟฟี่กล้วยหอมแล้วก็นี่เลยเค้กลอดช่องนะครับพี่น้องลอดช่องจากวัดเจดคือลอดช่องที่เราใช้คือนำมาจากวัดเจดจริงๆเลยนะครับพร้อมด้วยนี่เลยครับบานอฟฟี่กล้วยกล้วยที่เราใช้คือกล้วยจากจุดๆๆบอกเลยว่าไม่บอกว่าที่ไหนแต่ว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนลองกัดดูกล้วยคำหนึ่งแล้วจะรู้ว่ากล้วยของเราไม่เหมือนที่อื่นนะครับแล้วก็นี่คือกาแฟอเมริกาโน่นะครับผมคั่วกลางนะครับมา ขออนุญาตชิมบานอฟฟี่ก่อนเช้านี้เพราะเรากินลอดช่องบ่อยแล้วนี่คือบานอฟฟี่ที่เราแบบว่าค่อนข้างใส่ใจในการทำมากๆเลยนะครับวิธีการทานแบบนี้เลยปั๊บ นี่เลยครับ หั่นอย่างนี้เลยชึบอย่างนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ อ้ำเลยนะฮะ อืม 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 บานอฟฟี่กับ กาแฟมันค่อนข้างที่จะไปด้วยกันอ่างลางอ่างลางแซ่บมาก อืม เนาะ เรื่องอะ หาคำบรรยายแบบ อร่อย อืม เอิดมา ภาษาอีสานคือ แซ่บเขาตับเขาปอดเขาบี อันนี้ของที่ต้องทานทุกวันเนาะ โอ้ ทองหยิบทองหยอดจิ๋ว ขออนุญาตจั่วนะฮะ จั่ว อืม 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 เข้ากันดีให้ บรรยากาศร้านตอนนี้นะครับผมมาดู นี่คือหน้าร้านลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆลูกค้าลูกค้าเข้ามาร้านเรื่อยๆพี่น้อง อืม ครับ ใครคิดว่าของใครนี่ แซ่บบ่คือไผ่ อร่อยไม่เหมือนใคร เพราะว่าอะไร ลอดช่องเราใช้ของวัดเจด อืม ดูดิความฟิน แล้วแป้งอ่ะ คุณภาพพรีเมียมมาก แซ่บ ร้านอยู่ไหน อยู่ซอยยืนคำ ซอยยืนคำ อุดรอุดรธานี เนี่ย ให้ดูเลยว่าเราเราใช้ลอดช่องแต่ว่าเจ็ดจริงๆคือเหตุผลที่มันขายดีเพราะอะไรมันอร่อยมากของแท้ลอดช่องของแท้ไหม เลือด สวยงาม รีบมาเด้อ เปิดทุกวันเก้าโมง ถึงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มหมดละ เด้อจ้า